ดิวบอกตรงๆเลยดิวนักกีฬาพอดิวไม่ได้อยากชนะเจ๊ เพราะดิวเป็นคนที่ไม่มีอะไร ดิวไม่มีต้นทุน เมื่อวันหนึ่งเขาให้เงินมาหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแสนหนึ่งอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
ถ้าผมเป็นแบบนั้นน่ะผมติดคุกแต่สามวันละ มันจะยืดเยื้อทำไมเป็นเวลาเป็นสิบปี มันจะมามันจะมาเรียกร้องความเสน่หาความสนใจทำไมเรื่องราวเป็นสิบปี คิดสติวิเคราะห์แยกแยะ อยากได้เท่าไหร่อยากนู่นอยากนี่อยากนั่นอยากนู่น ไม่มีเงินหรืออะไรต่างๆเราไม่ทราบหรอก ไม่ต้องมาคุกคามกันแล้วไม่ต้องมาทำแบบนี้อย่ามาทำแบบนี้ อย่ามาทำแบบนี้กับคนอื่น คนอื่นเขาไม่ได้สนุกด้วย อืม มันกะจะล้มพี่ดิวให้ได้ล้มได้ไหมล่ะ ทำได้ไหมล่ะ ล้มไหมล่ะทำได้ไหมเนี่ย เห็นหลายคลิปต่อหลายคลิปแล้วรำคาญก็เลยออกมาพูด อืม ตอนเนี้ยคุณจะมา ตอนเนี้ย คุณจะมาขอความเห็นใจจากเราให้เราช่วยเหลือหรือคุณจะมาตบทรัพย์เรา ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย คุณสามคนรอส่วนแบ่งกันหรือเปล่าตอนเนี้ย ขอตั้งประเด็นเนี่ย คุณสามคนรอส่วนแบ่งกันหรือเปล่าตอนเนี้ย หืม ไม่ว่าคนทำข่าวไม่ว่าเพื่อนคุณ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมเลยสองคนเนี้ย แต่คนนั้นน่ะ คนคนคนนั้นน่ะสำหรับผมถามว่าผมกลัวไหมผมรู้ดีแก่ใจว่า มันเป็นยังไง อืม เออาบอกจะฟ้องจะฟ้อง ต่อให้ฟ้องมายี่สิบล้านผมก็ไม่กลัว ฟ้องมาดิ ยี่สิบล้านสิบล้านคุณเห่าไปได้คุณบอกมาดิ ทำมาดิสิบล้านยี่สิบล้านโอ้ย ฟ้องมาเลยครับตอนนี้ผมรออยู่ ผมรอแต่งตัวหล่อเลยเนี่ยขึ้นศาลเนี่ย วันนี้ไม่ได้เซ็ตผมไม่ได้แต่งหน้านะแต่ใช้ครีมไข่มุก อืม จริง โอ้ คำก็เด็กเมื่อวานซืนสองคำก็เด็กเมื่อวานซืนทำเหมือนเด็กเมื่อวานซืนไม่ได้ก็เลยมาเห่าเด็กเมื่อวานซืน ประเด็นน่ะ ทำเหมือนเด็กเนี่ยนี่แหละผมเด็กเมื่อวานซืนเนี่ยผมเป็นเด็กเมื่อวานซืนวัยสามสิบสองปีเนี่ย อืม ผมเป็นเด็กเมื่อวานซืนแต่ผมประสบความสำเร็จ success ได้อะ ผมดันชีวิตจากจากจุดนั้นมาถึงจุดนี้ได้ผมต่อยอดชีวิตมาถึง ตรงนี้ได้อะ ผมคิดว่าผม อืม เขาบอกว่ามันเหมือนมันเหมือนคดีทนายทนายใช่ไหม เดี๋ยวพูดตรงๆนะพูดตรงๆนะ พูดจากใจเลยนะ
แต่พี่อ่ะพี่บอกว่าพี่เป็นคนเคยเลี้ยงดูปูเสือดิวอ่ะ พี่เคยยินดีกับความสำเร็จดิวบ้างไหมดิวถามพี่แค่นั้นแหละพี่เคยยินดีกับความสำเร็จดิวบ้างไหม ดิวถามพี่แค่นั้นแหละหรือพี่แค่แค่เกลียดดิวหรืออยากเหยียบดิวให้ดิวมันจมสดๆดิวมึงต้องตายมันต้องตายมันต้องติดคุก เอฟ ซี ดิวอ่ะนักกีฬาพอนะ ถ้าดิวจะติดคุกกับเรื่องเจ๊ สองคนเนี้ยดิวยอมว่ะถ้าดิวเคยเป็นเด็กเลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็กเคยที่เจ๊เขา support ถ้าวันหนึ่งดิวต้องติดคุกเพราะเจ๊ดิวยอม ดิวไม่ได้มาเอาความชนะ ดิวไม่ได้เอาความชนะดิวไม่ได้อยากชนะเจ๊ ดิวบอกตรงๆเลยดิวนักกีฬาพอดิวไม่ได้อยากชนะเจ๊ เพราะดิวเป็นคนที่ไม่มีอะไร ดิวไม่มีต้นทุน เมื่อวันหนึ่งเขาให้เงินมาหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแสนหนึ่งอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณมาก มันคือสิ่งที่อย่างน้อยๆดิวได้พูดดิวสบายใจไงแฟนคลับอย่างน้อยๆคนในหมู่บ้านมาดูไลฟ์สดดิวอ่ะอย่างน้อยๆเขาก็จะได้เข้าใจว่าดิวยังไม่เคยโดนหมายศาลจากใครเลยตอนนี้ไม่ว่าเรื่องราวต่างๆนานาดิวไม่เคยโดน แต่สิ่งที่ดิวเจออ่ะมันเหมือนดิวไปติดคุกมาแล้วมันเหมือนดิวประกันตัวออกมาอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนพยายามที่จะทำให้ดิวอ่ะ เออ กูจะทำมึงกูจะทำมึง
ใช่
นี่แหละสิ่งที่ดิวอยากจะพูดตรงนี้เลย
วันนี้เขาบอกว่ามีการข่มขู่
สามารถดำเนินคดีได้
ไปถ่ายรูปหน้าบ้านดิวแล้วก็ไปถ่ายรูปที่สอนอเกษตรไอสภ.อำเภอเกษตรวิสัยเพื่ออะไร แล้วก็พาทนายไปสองคนเพื่ออะไรดิวถามแค่นั้นแหละเพื่ออะไร แล้วก็ใส่แคปชั่นหัวเราะฮ่าฮ่าหัวเราะกิ๊กกิ๊ก เพื่ออะไร แม่ดิวก็นั่งอยู่บ้านไหนบอกว่าเข้านอกออกในบ้านดิวได้ไง บอกกับประชาชนบอกกับแฟนคลับไม่ใช่หรอแฟนคลับพี่อ่ะไหนบอกว่าเข้านอกออกในได้ทำไมไม่มาดีๆ มาตั้งแต่ต่างประเทศไม่ใช่หรอบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเสียค่าเครื่องมากี่กี่บาทอ่ะ ทุกวันนี้ถ้าไม่มีเงินใช้ก็มาพูดกันดีๆสิ ดิวเนี่ยเป็นคนโคตรแบบแมนเลยนะเว้ยทุกคนแค่ดิวรู้สึกว่าสิ่งที่เขาขอบางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันคือสงครามประสาทตอนเนี้ย มันคือสงครามที่ทำให้ดิวอ่ะ ดิวแค่รู้สึกว่าแบบว่า บางทีแบบ สังคมจะประณามว่าดิวเลวดิวขี้โกงดิวเหี้ยดิวอะไรต่างๆนานาดิวยอมรับมันได้แต่สิ่งที่บางทีอ่ะดิวเก็บความรู้สึก ดิวไม่ค่อยดิวอาจจะมีความสุขบ้างหรือแกล้งมีความสุขในในช่วงขณะนี้เพราะดิวมีลูกน้องดิวมีทีมงานดิวมีใครหลายๆคนที่ต้องดูแลเช่นกันเช่เช่นกัน แต่ในวันหนึ่งถ้าพี่ลำบากถ้าพี่อะไรนู่นนี่นั่นต่างๆนานา พี่คุยกับแม่ผมได้พี่ขับรถมาหน้าบ้าน มาถึงหน้าบ้านอยู่บนรถ กล้องวงจรปิดมันจับได้ว่ารถมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแล้วมันไปโผล่ที่ตืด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  แล้วเขาก็ตามได้ แล้วก็ไปโพสต์แค่คำว่าสมน้ำหน้าไอ้ดิวธีรภัทร มึงโดนแน่กูเล่นมึงสุดซอยแน่นี่แหละ คือความรู้สึกของคนคนหนึ่งทุกคน แต่คลิปนี้ดิวจะเซฟไว้เลยเพราะว่าดิวรู้สึกว่ามันคือการคุกคาม